สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูมนัสนะครับจะมาบอกเทคนิคการอ่านนะครับ เราจะอ่านอย่างไรเพื่อที่จะนำไปเขียนบันทึกการอ่านนะครับ ให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับการอ่านนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของการอ่านก่อนนะครับ การอ่านคืออะไรนะครับ นักเรียนดูนะครับ การอ่านคือการแปลความ การรับรู้ความหมายจากตัวอักษรถ้อยคำนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันกับผู้เขียน นั่นหมายความว่าไม่ว่าเรานะครับจะอ่านภาษาใดๆก็ตามนะครับ ภาษาแต่ละภาษาจะเป็นตัวกลางในการนำสารหรือเรื่องราวนะครับไปสู่ผู้รับนะครับคุณผู้ชม สำหรับการอ่านนะครับก็จะเป็นผู้รับสารนะครับ ส่วนผู้ที่ส่งสารก็จะเรียกว่าเป็นผู้เขียนนั่นเองนะครับสำหรับเราจะมีวิธีการอ่านหรือจะมีวิธีการรับสารอย่างไรนะครับ เราก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการอ่านก่อนนะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจก็คือ สิ่งที่ผู้เขียนเขียนมาให้เราอ่านนะครับ เขาต้องการให้เราอ่านเพื่ออะไรนั่นเอง นั่นหมายความว่าจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ และสามารถนำความรู้ความคิดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ นี่คือจุดหมายปลายทางที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วนะครับ เราทำความเข้าใจแล้ว เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถนำไปใช้ได้ถูกทางนะครับ ก็แสดงว่าเรารับสารได้ตรงกับผู้ที่เขียนมานั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูทักษะประกอบการอ่านกันบ้างนะครับ ทักษะประกอบการอ่านนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ การแปลความสำหรับการแปลความนะครับ คือการเข้าใจเรื่องราวที่ตรงไปตรงมานะครับ สิ่งที่เราได้อ่านมานะครับ เมื่อ เราอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว เราจะต้องทำการแปลนะครับ เมื่อเราทำการแปล นั่นก็หมายความว่าเราจะเข้าใจนะครับ เรื่องที่เขาเขียนมาอย่างตรงไปตรงมานั่นเอง สามารถที่จะตอบคำถามได้นะครับ ลำดับขั้นที่2นะครับ ก็คือการตีความ การตีความนะครับ ก็เกิดจากความเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้ง และสามารถแยกแยะได้ ดังนั้นการตีความนะครับ เวลาที่นักเรียนเรียนเรื่องของการอ่านตีความนะครับ ก็จะเรียนเรื่องของการอ่านวิเคราะห์ความไปด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ความนะครับ ก็คือการ อ่านเพื่อแยกแยะองค์ประกอบนะครับ เมื่อเราแยกแยะองค์ประกอบได้แล้ว ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มีกี่องค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เราก็จะสามารถที่จะตีความเรื่องราวนั้นๆออกมาได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ดังนั้นการอ่านเพื่อตีความเนี่ยนะครับ จะเป็นการอ่านที่มีขั้นสูงกว่าการอ่านเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ไปดูขั้นที่ 3 กันนะครับ ขั้นที่ 3 ก็คือการ ขยายความนะครับ การขยายความก็คือการนำเสนอความรู้นะครับ ความเข้าใจที่ถูกต้องในรูปแบบการอธิบายนะครับ ก็คือการนำเสนอในสิ่งที่เราเข้าใจแล้ว เราตีความออกมาแล้ว เราแยกแยะประเด็นต่างๆออกมาแล้ว เราก็สามารถที่จะขยายความนะครับ แสดงความคิดเห็นในเชิงบวกหรือเชิงลบได้นะครับ อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ไปดูขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นนี้จะอยู่ในเรื่องของจุดมุ่งหมายของการอ่านนะครับ จุดมุ่งหมายของการอ่านจะมีอยู่ 4 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ อ่านเพื่อความรู้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราจะต้องอ่านหนังสือเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเขียนบันทึกการอ่านนะครับ นักเรียนต้องรู้จุดมุ่งหมายก่อนนะครับ ว่าเราอ่านเพื่ออะไรนะครับ อ่านเพื่อความรู้ก็จะเน้นหาคำตอบนะครับ แล้วก็ หาข่าวที่น่าสนใจหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราอยากได้ความรู้เรื่องอะไรนะครับ เราก็ไปอ่านเรื่องนั้นเพื่อทำความเข้าใจให้ถ่องแท้นะครับ ดังนั้นอ่านเพื่อความรู้นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบในสิ่งที่เราอยากจะรู้นั่นเองนะครับ จุดประสงค์ที่2คืออ่านเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์ อ่านเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็จะเป็นการอ่านที่ละเอียดอ่อนมากกว่าเพื่อหาคำตอบอย่างเดียวนะครับ อ่านเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์ก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ อย่างที่ ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็คือการแสดงความคิดได้ทั้งในเชิงลบและเชิงบวกนะครับ ดังนั้น การอ่านเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์นี้ก็ จะต้องอ่านอย่างละเอียดแล้วก็หาข้อมูลให้ชัดเจนมากกว่าที่จะหาคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นการอ่านเพื่อจรรโลงใจ การอ่านเพื่อจรรโลงใจนี้นะครับ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของแง่คิดคติเตือนใจนะครับ ก็จะเป็นการอ่านเพื่อแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อเราเจอปัญหาเจอสิ่งที่ไม่สบายใจนะครับ เราก็จะมุ่งเน้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้จิตใจนั้นสบายขึ้น ทำให้จิตใจนั้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็หาทางออกในการดำเนินชีวิต ดังนั้นการอ่านเพื่อจรรโลงใจนะครับ ก็จะ ทำให้ทุกคนนั้นได้ ข้อคิดได้แง่คิดได้แนวทางนะครับหรือ เราก็มักที่จะเลือกอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือธรรมะต่างๆนะครับ และจุดมุ่งหมายของการอ่านในข้อสุดท้ายนะครับก็คือการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะครับการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินก็จะไม่ได้มุ่งหาสาระใดๆเลยนะครับ ดังนั้นการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินเนี่ยอย่างเช่นการอ่านการ์ตูนนะครับ การอ่าน หนังสือ ดาราหนังสือใดๆที่ทำให้เรามีความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับเราอยากจะผ่อนคลายด้วยการอ่านหนังสือนะครับเราก็หยิบหนังสือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราผ่อนคลายได้มาอ่านซึ่งข้อนี้นะครับก็ไม่ได้มุ่งหาสาระใดๆดังนั้น จุดมุ่งหมายของการอ่านเพื่อที่จะเอาไปเขียนบันทึกการอ่านนะครับนักเรียนควรจะเลือกนะครับจุดมุ่งหมายทั้ง3ข้อที่อยู่ด้านบนนะครับ 1 อ่านเพื่อความรู้เมื่อได้ความรู้มาแล้วนะครับเราก็อ่านเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นได้หรืออ่านเพื่อจรรโลงใจนะครับแล้วก็จะได้นำสิ่งที่เราอ่านทั้งหมดนะครับไปเขียนในบันทึกการอ่านของนักเรียนนั่นเองนะครับ มาดูจุดประสงค์ของผู้เขียนกันบ้างนะครับเมื่อเราอ่านแล้วสิ่งที่ผู้เรียนนะครับก็คือนักเรียนเนี่ยต้อง เข้าใจว่าผู้เขียนเนี่ยกำลังสื่อเรื่องใดๆมาให้เรานะครับเราถึงจะจับใจความได้และเอาใจความสำคัญนั้นนะครับนำไปจดเรียบเรียงเป็นสำนวนของเราในสมุดจดบันทึกการอ่านนะครับ จุดประสงค์ของผู้เขียน1นะครับเพื่อแจ้งให้ทราบก็เป็นเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่จะแจ้งให้ทราบ อย่างเช่น นะครับจะมีพายุนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับในวันที่เท่าไรเวลาไหนมากี่วันนะครับจะมีความรุนแรงเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยถ้าเราได้อ่านนะครับ <coughs> จากสื่อต่างๆที่เราสามารถไปหามาอ่านมาได้แล้วเราก็จะทราบนะครับแล้วเราก็จะได้ความรู้จะได้คำตอบจากสิ่งที่เขาแจ้งมาให้เราทราบ จุดประสงค์ของผู้เขียนนะครับเขียนมาให้เราเพื่อโน้มน้าวใจการโน้มน้าวใจนะครับตามที่นักเรียนเคยได้ฝึกเรียนมาแล้วนะครับการโน้มน้าวใจก็เพื่อให้เรานั้นได้เชื่อนะครับแล้วก็ทำตามในสิ่งที่เขาบอกในสิ่งที่เขาพูดนั่นเองนะครับเมื่อเราสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เขาบอกได้แสดงว่าผู้เขียนเนี่ยมีศักยภาพมากนะครับสามารถที่จะให้ผู้อ่านนั้นปฏิบัติตามได้นะครับ ข้อที่3นะคือเพื่อจรรโลงใจนะครับเพื่อให้ ผู้อ่านนะครับได้รู้สึกตนเองนั้นนะครับได้มีความหวังนะครับได้มีสิ่งที่ แปลกใหม่นะครับแล้วก็ได้ มีที่พึ่งทางใจนะครับ มีกำลังใจที่จะต่อสู้ไปนะครับก็ดังนั้นการอ่านนะจุดประสงค์ของผู้เขียนนะเขียนมาเพื่อจรรโลงใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเขียนมาแนวนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าปัญหาสังคมนะครับมีเยอะมากนะครับแล้วก็เกิดขึ้นหลายปัญหาก็แก้ไม่ได้นะครับอย่างสิ้นเชิงก็คือยังเป็นปัญหาอยู่ทุกๆวันนี้แล้วก็จะเป็นปัญหาตลอดไปดังนั้นเราจะ มีวิธีการอย่างไรนะครับนำข้อคิดต่างๆมาจรรโลงใจเพื่อให้ตนเองนั้นเดินไปในทางที่ถูกที่ควรอย่างไรดังนั้น เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเยอะนะครับในปัจจุบันนี้จุดประสงค์ของผู้เขียนในข้อสุดท้ายนะครับก็คือเพื่อค้นหาคำตอบนะครับ เพื่อค้นหาคำตอบก็คือ เขียนมานะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้ติดตามนะครับติดตามแล้วก็ หาคำตอบที่ถูกต้องให้กับสิ่งที่ผู้เขียนนั้นได้เขียนนั่นเองนะครับต่อไปมาดูเจตนาของผู้เขียนกันบ้างนะครับเจตนาที่1นะครับเขียนมานะครับในเชิงแนะนำ ถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องใดๆแล้วนะครับแล้วเราเจอคำว่าควรนะครับเจอคำว่าควรนั่นให้รู้เลยนะครับว่าจุด เจตนาของผู้เขียนนั้นต้องการแนะนำให้เรานะครับอย่างเช่นเราอ่านหนังสือนะครับอ่านไปแล้วเจอคำว่านักเรียนควรดื่มนมทุกวันนะครับดังนั้นคำว่าควรเนี่ยไม่ได้เป็นการบังคับนะครับคำว่าควรเป็นการแนะนำ ดังนั้นการดื่มนมนะครับทุกวันเนี่ยอาจจะมีผลดีนะครับต่อสุขภาพร่างกายของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวนมหวานต่างๆหรือนมจืดอะไรต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเจอคำว่าควรนะครับให้ทุกคนรู้เลยว่าเจตนาของผู้เขียนเพื่อแนะนำนั่นเองนะครับต่อไปเรื่องของการคาดคะเนนะครับเจตนาเพื่อต้องการคาดคะเนจะมีคำว่าน่าจะคงจะอาจจะนะครับหรือคำใดๆก็ตามนะครับที่มีคำว่าจะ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 นะครับในตระกูลจะทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการคาดคะเนนั่นเองนะครับอย่างเช่น ตัวอย่างนะครับว่า พายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่ประเทศไทยน่าจะทำให้ฝนตกหนักในบางพื้นที่แบบนี้นะครับก็เจอคำว่าน่าจะนะครับก็เป็นการคาดคะเนนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่าเปรียบเทียบนะครับเจตนาของผู้เขียนเพื่อที่จะเปรียบเทียบสังเกตคำนะครับมีคำว่าเหมือนเสมือนดุจประดุจดังดังนะครับคำพวกนี้เราจะเจอบ่อยนะครับที่เราเรียกว่าคำที่เป็นอุปมาโวหารนั่นเองนะครับดังนั้นคำการที่ เจตนาของผู้เขียนเพื่อต้องการให้มีการเปรียบเทียบนะครับเราก็จะเจอคำพวกนี้นะครับเจอคำใดคำหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบทันทีเลยนะครับต่อไปเจตนาเพื่อแนะนำนะครับเพื่อแนะนำก็คือ ต้องมีการนำเสนอแนวคิดของผู้เขียนด้วยนะครับถ้าผู้เขียนนำเสนอแนวคิดใดๆมานะครับก็ให้รู้เลยว่าเนี่ยเป็นการเสนอแนะนะครับเป็นการเสนอแนะนั่นเอง ดังนั้น เราต้องหาแนวคิดของผู้เขียนให้ได้ก่อนนะครับอย่างเช่นผู้เขียนเขียนมาว่า อีกแนวทางหนึ่งในการที่จะไม่ทำให้น้ำท่วมนะครับทุกคนก็จะต้องช่วยกันขุดลอกคูคลองนะครับคลองที่มีดินทรายหรือมีขยะบางสิ่งบางอย่างตกลงไปอยู่ใต้คลองแล้วทำให้คลองตื้นนะครับเวลาฝนตกลงมาตกมาเพียงแค่นิดเดียวน้ำก็เต็มคลองนะครับแล้วก็เอ่อล้นขึ้นมาบนถนนเข้ามาอยู่ในบ้านของเราดังนั้นเราควรที่จะรับมือนะครับก่อนที่ฝนจะตกก่อนที่น้ำจะมาเราก็จะต้องขุดลอกคูคลองนะครับให้มันลึกลงไปแล้วก็เก็บขยะเก็บดินเก็บทรายทั้งหมดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คลองมีลักษณะลึกนะครับเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะไหลลงคลองทั้งหมดไม่ต้องขึ้นมาอยู่บนถนนบนบ้านของเรานั่นเองถ้าเราอ่านแล้วเราเจอคำพวกนี้นะครับลักษณะนี้ให้รู้เลยว่านี่คือการเสนอแนะนะครับ ต่อไปไปดูเจตนาของผู้เขียนเรื่องของการตักเตือนนะครับการตักเตือนก็คือ จะมีการนำเสนอข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็การเขียนในลักษณะอย่าทำซ้ำอีกนะครับก็อาจจะยกประเด็นต่างๆนะครับในเรื่องของการ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำลงไปแล้วและเกิดการผิดพลาดนะครับแล้วก็ มีการเตือนนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะ ไม่ทำอีกนะครับหรือว่าไม่ควรทำอีกดังนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเจตนาที่จะบอกในเรื่องของการตักเตือนนั่นเองนะครับเจตนาต่อไปนะครับก็คือเจตนาเพื่อตำหนินะครับสังเกตคำที่มีคำวิจารณ์ทางลบนะครับใดๆก็แล้วแต่ที่เมื่อเราอ่านไปแล้วเราเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้เขียนในเชิง ทางลบนะครับ เขียนมาในลักษณะทางลบ นั่นให้เรารู้ทันทีเลยว่าเจตนาของผู้เขียนนั้นเขียนมาเพื่อตำหนิติเตียนนะครับ ไม่ว่าจะตำหนิบุคคลใดๆ หรือจะตำหนิหน่วยงานตำหนิใดๆก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้าเราเจอการวิพากษ์วิจารณ์ทางลบนะครับ ก็ให้รู้ได้นะครับ ต่อไปเจตนาของผู้เขียนในเรื่องของการสั่งสอนนะครับ ก็จะมีคำสอนหรือบอกให้ทำโดยตรงนะครับ การบอกให้ทำโดยตรงหรือ เป็นลักษณะคำสอนเนี่ย เราสามารถสังเกตได้นะครับว่า จะมีเหตุและผลนะครับ จะมีเหตุมีผลให้เสร็จแล้ว เหตุและผลเนี่ยก็จะต้องเป็นเหตุผลที่น่าเชื่อถือ มีหลักฐาน มีหลักการนะครับ แล้ว เวลาเขียนเนี่ยสามารถให้ผู้อ่านนะครับ ปฏิบัติตามในสิ่งที่สอนได้นะครับ ถ้ามีลักษณะของสำนวนแบบนี้ให้รู้เลยว่าเจตนาของผู้เขียนคือเขียนเพื่อสั่งสอนนะครับ ต่อไป เจตนาของผู้เขียนเพื่อให้แง่คิดนะครับ เป็นคำสอนหรือบอกให้ทำโดยอ้อมนะครับ การที่จะบอกให้ทำโดยอ้อม หรือจะใช้สำนวนสุภาษิตคำไทยคำพังเพยต่างๆเอามาใช้เนี่ยนะจะเป็นการบอกทางอ้อมนะครับ ลักษณะเนี้ยจะ เป็นเจตนาเพื่อนะครับให้แง่คิดในเรื่องต่างๆนะครับ ต่อไปเจตนาเรื่องของการเตือนสตินะครับ สังเกตข้อความที่เน้นให้ทบทวนนะครับ เช่น ต้องคำนึงถึงอย่าประมาทระมัดระวังนะ แล้วก็มีคำอื่นอีกเยอะนะครับที่สามารถ บ่งบอกได้ว่าเป็นการเตือนสตินะครับ อย่างเช่น ทุกคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะขับไปใกล้หรือไกล จะไปซื้อของที่หน้าปากซอย หรือว่าจะไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะครับ จะขับช้าแค่ 5 กิโลเมตร หรือจะขับเร็วเป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม ทุกคนอย่าประมาท ในการขับขี่ยานพาหนะอย่างเงี้ยครับ เราเจอคำว่าอย่าประมาทนะครับ ก็เจตนาของผู้เขียนก็คือเตือนสตินั่นเองนะครับ จะทำอะไรก็จะต้องระมัดระวังนะครับ เจอคำว่าระมัดระวังอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือการเตือนสตินะครับ ต่อไปเจตนาของผู้เขียนนะครับ ในเรื่องของวิพากษ์วิจารณ์นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ก็คือการนำเสนอแนวคิดของผู้เขียนนะครับ การนำเสนอในทางบวกนะครับ ก็คือทางที่ดีหรือในทางลบในทางที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นในการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็จะเป็นแนวคิดเป็นทัศนะของผู้เขียน นะครับ ใส่ข้อแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับลงไปได้ ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆนะครับ ก็จะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนั่นเองนะครับ ต่อไปเจตนาของผู้เขียนในการนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเล่าให้กันฟังนะครับ เล่าสู่กันฟัง หรือนำเรื่องราวต่างๆนะครับ มาบอกให้กันและกันได้ฟังเล่าสืบต่อๆกันมานั่นเองนะครับ หรือ อย่างเช่น การ ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับพายุนะครับ พายุลูกนี้เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างไรเกิดขึ้นจากที่ไหนนะครับ มีลักษณะการเดินทางอย่างไร เขาตั้งชื่อให้ว่าอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเสนอนะครับ ต่อไปเจตนาของผู้เขียนนะครับ เพื่อโน้มน้าวใจ สังเกตคำว่าอยากต้องการเชิญชวนนะครับ โน้มน้าวใจ ดังนั้นการโน้มน้าวใจเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำที่ ทำให้เรานั้นอยากรู้อยากลอง แล้วก็ อยากต้องการในสิ่งนั้นๆนะครับ ดังนั้นถ้า ผู้เขียนเขียนมาแล้วเราเนี่ยอยากจะใช้สินค้าหรืออยากจะไปเที่ยว อยากจะไปดูให้เห็นกับตานะครับ นั่นหมายความว่า เจตนาของผู้เขียนนั้นเขียนเพื่อโน้มน้าวใจนะครับ ง่ายๆคำว่าเชิญชวนด้านล่างนะครับ ก็อาจจะหมายถึงนะครับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนตอนนี้ที่กำลังดังกันอยู่ก็คือเรื่องของ หมูเด้งนะครับ หลายคนก็ใช้เวลาวันหยุดนะครับ ไปดูหมูเด้งนะครับ หมูเด้งมี ใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวันนะครับ ดังนั้นก็ผู้ที่นำเสนอนะครับ ก็จะมีใช้คำเชิญชวนนะครับ เพื่อให้โน้มน้าวใจให้เรานั้นอยากเดินทางไปหาหมูเด้งนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราอ่านทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมบอกข้อคิดจากเรื่องที่อ่านด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับจะถามข้อคิดจากเรื่องที่อ่านนะครับ นักเรียนก็ควรที่จะหาข้อคิดให้ได้นะครับว่าเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้ข้อคิดอะไรนะครับ อย่าเขียนมาแค่ว่า ได้ความรู้นะครับ จริงๆแล้วทุกเรื่องก็ได้ความรู้หมดนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราได้ควรจะโฟกัสหรือเจาะลงไปนะครับว่าเราได้อะไรนะครับ แล้วก็อาจเสนอแนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ด้วยนะครับ อย่างเมื่อที่ ได้ บอกนักเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าเจตนาของผู้เขียน มีเจตนาอะไรบ้างนะครับเมื่อเราอ่านแล้วเราจับใจความได้แล้วเราก็นำมา จดบันทึกนะครับในสมุดบันทึกการอ่านด้วยสำนวนของเราเองนะครับดังนั้น เมื่อเราเขียนด้วยสำนวนของเราเองแล้วนะครับเราก็จะสามารถรู้นะครับว่าเรื่องราวที่เรานำมาเขียนนั้นมีประโยชน์ต่อผู้อ่านอย่างไรนะครับผู้อ่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับในส่วนด้านบนนะครับของสมุดบันทึกรักการอ่านนะครับจะถามที่มาหรือแหล่งข้อมูลนะครับดังนั้นก็เขียนแหล่งข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับว่าเอามาจากแหล่งข้อมูลใดนะครับ หน้าที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นหนังสือพิมพ์นะครับก็บอกหนังสือพิมพ์ฉบับที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เริ่มอ่านให้ละเอียดนะครับเมื่ออ่านให้ละเอียดแล้วก็นำมาเขียนนะครับให้เป็นเรื่องราวอ่านแล้วให้ได้ใจความนะครับ เรื่องราวที่นักเรียนเขียนลงไปในสมุดบันทึกการอ่านนะครับเราสามารถที่จะ เขียนแสดงความคิดเห็นนะครับถ้าเราจะเขียนความแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่เราเขียนนะครับ นักเรียนสามารถขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับขึ้นย่อหน้าใหม่ได้หลายๆย่อหน้านะครับแล้วก็เขียน จากข้อความด้านบนนะครับข้าพเจ้ามีความเห็นว่านะครับผู้อ่านก็จะเข้าใจว่านักเรียนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่นักเรียนเขียนมาได้แล้วก็เขียนเสนอแนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะให้พวกเรานั้นได้สังเกตเรื่องราวต่างๆที่ได้อ่านนะครับแล้วก็ได้นำมาเขียน หนังสือที่นำมาจดบันทึกการอ่านนะครับทุกคนสามารถที่จะนำหนังสือเรียนก็ได้นะครับที่เป็นเกร็ดความรู้ต่างๆที่อยู่ด้านท้ายเล่มนะครับนำมาหรือจะนำมาจากหนังสืออื่นๆ ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากให้ทุกคนกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือและก็มีความสุขในการจดบันทึกเรื่องราวนะครับจดบันทึกความรู้และจดทัศนคติการแสดงความคิดเห็นของตนเองนะครับแล้วพบกันใหม่ใน เรื่องราวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ